ผมนายพิริยากรอลามเรืองแผนกไฟฟ้ากำลังปวชสองกลุ่มสองครับ
ผมนายสอนศรีลานแผนกวิชาไฟฟ้ากำลังปวชสองครับ
ครับผมนายณัฐวุฒิ ชินหงษ์แผนกไฟฟ้ากำลังปวชสองกลุ่มสองครับ
วันนี้จะมาอธิบายหลักการทำงานของแอร์ชิลเลอร์และสรุปผลการทำงานครับ
ขั้นตอนที่หนึ่ง
ครับผม
ขั้นตอนที่หนึ่งครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเปิดการทำงานของระบบไฟฟ้าตู้คอน sumer ครับ ขั้นตอนที่สอง
ระบบน้ำ
เปิดระบบน้ำครับ ครับขั้นตอนต่อไป
เราก็มาดูว่ามีกระแสไฟไหลมาหรือเปล่านะครับ ต้องมาเปิดตัวนี้นะครับ ไฟจะไหลมาประมาณ สี่ร้อย โวลต์นะครับ นี่นะครับ ก็เครื่องพวกนี้ก็จะทำงานการควบคุมด้วยตู้ พี แอล ซี นะครับ หลักการก็เปิดพวกนี้นะครับ ระบบน้ำเปิดตัวนี้ด้วยนะครับ ครับ ก็จะเป็นสวิตช์สองตัวนี้นะครับ ในการเปิดปิดสีเขียวจะเป็นตัวเปิดนะครับ สีแดงจะเป็นตัวปิดนะครับ นี่นะครับ อ๋อ อันนี้เปิดนะครับ เปิดในการทำงานนะครับ ตัวสีแดงจะเป็นตัวปิดนะครับ ของชิลเลอร์ครับ
ขั้นตอนที่สามก็คืออุปกรณ์แท้งน้ำของชุดแอร์ชิลเลอร์นะครับ อุปกรณ์ก็ประกอบไปด้วย ท่อหล่อเย็นนะครับ แล้วก็ระบบนำความร้อนนะครับ ชุดพัดลมระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ท่อผึ้ง แล้วก็พัดลมระบายความร้อนอีกตัวนะครับ ระบบก็มีแค่นี้นะครับผม
ขั้นตอนที่สี่คือระบบทำความเย็นนะครับ
อย่างแรกก็เปิดเลยนะครับ เปิดการทำงานของระบบนะครับ
ระบบทำความเย็นนี่คือคอนเดนเซอร์จะดูดซับความเย็นโดยความเย็นจะเข้าทาง gate นะครับ gate มีสองตัวคือ gate น้ำยาด้าน high และ gate น้ำยาด้าน low แล้วก็คอนเดนเซอร์ดูดจะดูดซับความร้อน evaporator ดูดซับความเย็นนะครับ และวาล์วความดันนี่ครับวาล์วความดันคือตัวนี้นะครับแน่นอน
แล้วปั๊มน้ำ
ครับ
อะไรปั๊มน้ำ
แล้วก็นี่คือปั๊มน้ำเครื่องมือหรือเครื่องสูบน้ำเย็นนะครับ
น้ำ
โดยชุดระบบ
เย็นมันต้องเกิน
ความทำความเย็น จะมาเข้าที่ตู้ทำความเย็นนะครับ เครื่องทำความเย็น ระบบน้ำแล้วก็ระบบท่อนะครับครับ
สูบน้ำมาด้วย
เครื่องทำความเย็นนะครับ นี่ครับลมจะออกทางด้านนี้ เย็นมากนะครับ เย็นมากครับ
คอมเพรสเซอร์
ครับผม
ครับผม
ผมผม
นี่คือหลักการทำงานของเครื่องปรับอากาศแอร์ชิลเลอร์นะครับ โดยพวกเราได้อธิบายไปจนหมดแล้วครับเอ่อท้ายนี้ก็ขอสวัสดีครับ
ครับ
ครับ